อ่ะคอนเทนต์ของเพื่อนคืออะไรอีก4 วันหมัดกระต่ายหมด
คือพาเพื่อนไปแบก9949คืน
เพื่อนครับ
ว่าไง
พอแล้วครับเพื่อน99เอางี้ดีกว่าผมไม่ขออะไรเยอะเลยเพื่อนฟังผมตอนเนี้ยมิว
อะไร
stream อยู่เพื่อนทำยังไงก็ได้ให้มิวพูดคำว่ารักพี่ติมจังเลยถ้าเพื่อนทำได้
อือหือ ได้
ผมซื้อหมัดกระต่ายให้เลย
เคเพื่อนหมัดกระต่ายแล้วก็เติมเพชรรอหมวกวาสนาให้ด้วยนะงานนี้เป็นงานใหญ่ต้องเอาเติมเผื่อวาสนาพรุ่งนี้ด้วยนะ
โอ้นนท์มิวลงแล้ว
เอา
เยอะจบว่ะเพื่อน
เพื่อนจะให้เราทำลายอ่ะ
มันให้เพื่อนแบบฟรีไม่ได้เว้ย1-1 freefire
ได้แล้ว
1-1กับผมไม่ได้
หนึ่งหนึ่งเหรอโอเค
และถ้านนท์แพ้ผมขอ100ฮัลโหล
ทำไมไม่มีปื้มอ่ะมันต้องมีปื้มด้วยปื้มขอเล่นด้วยได้ไหมอ่ะปื้มขอได้ไหมอย่าเล่นด้วยปื้มอย่าเล่นด้วยปื้มขอเล่นด้วยได้ไหมอย่าเล่นด้วยอ่ะ
อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละอ่ะเพิ่มน้อง
ครับ
เดี๋ยวพี่เป็นคนดูเอง1-1กับไอ้นนท์ได้ไหม
ได้ครับได้ได้เลย
ไอ้เพิ่มถ้าเองชนะเองเอาบัตรกระต่ายไปเลย
ไปแย่
เพิ่มเข้ามา นนท์ผมเปลี่ยนแผนเพื่อนฟังผมคือรู้จักไอ้ปื้มไหม
ไม่รู้
ไอ้ปื้มคือน้องที่ขอเล่น Free Fire กับผมตั้งแต่ต้นแล้วนนท์ไหวไม่ไหว
ไว้ดิ
ศึกในครั้งนี้ศึกชิงหมัดกระต่ายระหว่างปื้มเด็ก Free Fire ที่คอยจะเล่น Free Fire กับกูตลอดเวลากับนนท์ที่ต้องการหมัดกระต่ายไม่รู้อยากเฮี้ยได้เฮี้ยอะไรทั้งหนาปื้มน้องเอ็งอยากได้หมัดกระต่ายไหม
อยากได้ครับ
นนท์อยากได้ไหมเพื่อน
แล้วอยากได้อ่ะ
ผมก็อยากได้อะ
ผมก็อยากได้อ่ะ
ถ้าไม่ได้ครับพ่อกับแม่ผมเสียใจ
ให้ผมด้วยสิ
ผมนอนดีกว่า
ใครชนะได้หมัดกระต่ายใครแพ้ไม่ได้เฮี้ยอะไรเลยได้ความพ่ายแพ้กลับบ้านไป ใครถึง2 เกมก่อนชนะเปิมน้องอย่าทำให้พี่ผิดหวังนนท์อย่าทำให้ผมผิดหวังศึกหมัดกระต่ายกำลังจะเริ่มขึ้นนะบัดนี้ไปเริ่มเกมกัน จังหวะนี้นะครับนนท์ได้วิ่งมาแล้วนะครับผมแล้วตั้งไอวอลไปนนท์ตั้งไอวอลไปเชิงมีนะเชิงมีนะแต่ไอวอลนนท์สวยกว่าและดึงหัวไปโอ้โหปื้มน้องและดึงหัวอีกโหปื้มน้อง
มาสิ
โอ้ยปื้มน้องโอ้ย โอ้โหนนท์โอ้โหพันยาเพื่อนตอนนี้นนท์พันยา หมวกหายไปครึ่งแถบถึงก็ต้องใช้กล่องซ่อมมาเลยทีเดียวปื้มหาเชิงอยู่เดินซ้ายขวาซ้ายขวาปื้มดึงหัวน้อง มันกระต่ายน้อง ไอ้ปื้มน้อง โอ้ย
มึงจะให้กู
โอ้ย
ตูดได้ยัง
ปื้มใจเย็นน้องไม่เป็นไรเราไหวเราไหวเราไหวนนท์ไหวไหมเพื่อน
ไม่ไหวครับ พี่ปื้มให้ผมถือพี่ปื้ม
ไหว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 เอาแล้วครับผมตอนนี้มาชิงชื่อลากันและตายว่าไป ดึงหัวไปนนท์ใช้ Desert นะปื้มใช้ลูกซอง ไอ้ซองควงไอ้จับ แต่ปื้มผ่านมาโดนลดไป19 damage หัวแดงเถือกปื้มว่าไงมองซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ไม่รู้ว่านนท์มาทางซ้ายแล้วและดึงหัวไปไอ้ปื้มมึงยิงพื้นทำไมเนี่ยน้อง ไอ้ปื้มกูให้มึงเล่นแล้วนะไอ้ปื้มกูให้มึงเล่น Free Fire แล้วนะมึงเฮ้ยปื้ม เฮ้ยปื้มนนท์สักทีดิ
ต้อง
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนนท์นำไปแล้วนนท์นำไปแล้ว ปื้มไม่เป็นไรน้อง ไม่เป็นไรน้องปื้ม
พี่ปุ้มครับพี่ปุ้มใจเย็นนะครับพี่ผมขอโทษครับพี่ปื้มใจเย็นพี่
ปื้มน้องหลายตังค์นะ
พี่ปื้ม
หมัดกระต่าย
ตั้งสติตั้งสมาธิตั้งหีโอ้ย
เอาละครับเกมที่3เริ่มขึ้นตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 2-0 นะครับคุณนนท์นำอยู่ 2-0 นะครับคุณปื้มจะตีตื้นได้หรือเปล่าเรามาดูที่เกมนี้กันดีกว่าคุณนนท์ใช้ Desert ยัดหัว
ผมยืนรอผมไม่เก่งแต่ผมชิกเลงเบงเบง
โอ้โหคุณนนท์ใช้ทิ้งระยะห่างเพื่อจะเล่น Desert นะครับแต่คุณปื้มเริ่มดันมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองเก่งซองควงมากกว่าและดึงไปคุณนนท์เสียเลือดไปนิดหน่อยนะและดึงหัวไปและปื้มตัดภาพมาที่ปื้มนะครับโยกซ้ายโยกขวาไอ้วอลไวจริงๆไอ้หนุ่มคนนี้และปาดมาโอ้โหแบบนี้โดนดวงตายหรือเปล่าและอ้อมมาทางขวาอย่างนี้ปื้มวิ่งฉีกมาและนนท์เห็นนนท์ยังไงหยิบ Desert ขึ้นมา ดึงหัวไปติดไอ้วอลดึงหัวไป
ผมพันกอก่อน
ตอนนี้นนท์พันเกาะอยู่นะครับแล้วมาดูที่เกมตอนนี้ก็ว่าปาดมา
ว้าย ไอ้บอกเพลงนี้มาอยู่ค่ะ
ผมขอโทษครับ
ถ้าผมได้เพชรเดี๋ยวผมส่งของให้พี่ปื้มนะครับ
ไม่เป็นไรปื้มไม่เป็นไรน้อง
ล้มบอลเท่าไหร่วะ
พี่ปื้มเดี๋ยวผมส่งของให้พี่ปื้มนะถ้าผมชนะแต่ผม
ครับนนท์
ยังตัดสินกันไม่ได้
ครับนนท์
ยังมีเกมหน้าครับยังมีเกมหน้าทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดอย่ายอมแพ้ปื้มน้องปื้มดี
ทุกอย่างจะดีเอง
ผมกดใช้ skill ครับรอก่อนครับคุณนนท์
รอก่อน
มาเลยครับ
โอ้โหคุณนนท์ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นครับไม่ว่าเขาใช้ skill อะไรก็ตามและวิ่งมาอย่างนี้ใช้คุณปื้มเป็นใช้ปืน M590 ปาดหัวไปและดูที่เกมมาแล้วปื้มไปไอ้นนท์ปาดมาโอ้โหและปื้มยังงงกับไอ้วอลตัวเองอยู่เดินซ้ายเดินขวาดี
อิสุให้
และแบบนี้นนท์โดนหรือเปล่าปาดมาโอ้โหไอ้วอลไวจริงครับสภาพที่ ไม่เป็นไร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 นนท์ไม่เป็นไรนนท์ไม่เป็นไรยังตีตื้นได้ยังตีตื้นได้นนท์สกอร์ยังขาดอยู่
ถ้าพี่เล่นปืนนะผมก็ไม่อายมได้
และเป็นทางของคุณนนท์หยิบ
โอ้โหเสียงตา
M590 มาเหมือนกันนะครับจังหวะนี้และเดินเดินและเดินเดินเดินนี่อะไรอะและนนท์ใช้ step บ้านไหนไม่รู้นอนนอน ย่อยและปื้มย่องย่องมาย่องย่องมาย่องมองแย่และไอ้นนท์ลุกขึ้นมานะครับผมย่องมองแย่ไอ้ เพิ่มดีๆน้อง เพิ่มน้อง ไหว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 นนท์ไหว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 เพื่อนนนท์ไหวนนท์อย่าให้เสียไอ้ปื้มอย่าเสียเลยเฮ้ยนนท์อย่าเสียนนท์นนท์นนท์เฮ้ยปื้มยิงให้โดนทันทีดิเฮ้ยปื้ม เฮ้ย
พี่กดดันผม
เฮ้ยไอ้ป้าม ไอ้ป้าม เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ผมไม่ไหวแล้วเว้ยเอ้ย
เฮ้ยไหวไหวนนไหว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 เนี่ยนะเพิ่มปาดไปเดินปาดไปอย่างนั้นหัวเอ้ยน้องเฮ้ยไหวไหวไหวนน
ผมไม่ไหวแล้วเว้ย
เพิ่มใจเย็นน้องเพิ่มใจเย็น เฮ้ยนนท์เฮ้ยมึงเป็นอะไรกันเนี่ยตัดภาพมาที่เกมที่5นะครับผมตอนนี้สกอร์นนท์นำไปแล้ว4-1นะครับจะตัดสินเกมแรกไปจะเป็นของใครระหว่างปื้มหรือนนท์ สวยปื้มน้อง13ครับ damage ไปลบไป13และนนท์ปาดมาจังหวะนี้ยังไงต่อและปื้มหันมาเฮ้ยได้ที่หลักโอ้โหนนท์ถึงกับต้องพันยานะครับโอ้โห ปื้มมอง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 แล้วจะทำยังไงและมองมาเฮ้ยปื้มอยู่ทางขวาน้องเออสวย
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะเธอไม่รู้บ้างเลย
และนนท์แวะพันยาก่อนและพันยาเสร็จไปเรียบร้อยแล้วกระโดดยิงนนท์กระโดดยิง นนท์กระโดดยิงเกมเหี้ยอะไรวะเนี่ยและปื้มปาดไหมปื้มปาดมาไวปื้มปาดมาอุ้ยโอ้โหแม่สวยแล้ว
กระโดดไปยิงเลย
ไอ้ปื้มน้องมึงลนอะไรเนี่ยไอ้ปื้มมันกระต่าย
เพื่อไปไว้เรา ปุ้มตาปุ้มเด
เกือบแย่แล้วเมื่อกี้นนท์เกือบแย่แล้วครับที่ปื้มปิดไอวอลไปแล้วแต่นะครับแล้วแต่มันเป็นกฎเกมนะไม่ได้หยุดเขียนเอาไว้ในกฎนะครับว่าใครจะเล่นลูกไหนแล้วแต่กันเลยนะครับแล้วแต่เลย
แกจะเล่นแบบนี้กับข้าใช่ไหม
เฮ้ย ห้ามปิดไอวอลห้ามปิดไอวอลดิเฮ้ยนนท์ไอโก เกือบแย่แล้วเมื่อกี้นนท์เกือบแย่แล้วปื้มปิดไอวอลไปแล้วแต่นะครับแล้วแต่มันเป็นกฎเกมนะไม่ได้หยุดเขียนเอาไว้ในกฎนะครับเฮ้ยนนท์ไอโก เฮ้ยนนท์ปื้มน้องอย่าร้อง
แล้วเมื่อกี้ปื้มปิดเราอ่ะเรายังไม่ว่าอะไรเลย
ปื้มมันปั๊มยาอยู่ปื้มมันปั๊มยาอยู่ปาดซ้ายมาแบบนี้แล้วมองซ้ายมองขวาและออกมาข้างนอกแบบนี้แวะหน่อยแล้ว
โดนไปแล้ว
ไอ้นนท์อย่าปิดไอ้วอลดิเพื่อน แล้วปื้มออกมาปื้มมองขวามองซ้ายและออกมาปาดโดนปาดก่อนและปื้มปาดกลับ ปาดกลับ ยึกซ้ายยึกขวาไปทางไหนดีเฮีย
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
โดนถือดีเซิร์ต
ตีมเพื่อนไปวอล์คกิ้งสตรีทกันปล่า
ทนไม่ไหวแล้วเว้ย
โดนถือดีเซิร์ต
เฮ้ย
ไอ้ปื้มน้อง ไอ้ปื้มเป็นอะไรน้องปื้ม
เล่นกับพี่ปื้มโคตรมันเลยเพื่อน
พี่วอโจ้นะ
สวยนนท์เก่งมากเพื่อนเก่งมากไม่ผิดหวังจริงที่เชียร์มึงเก่งมากนนท์ มึง
อ๋อเนี่ยนนท์จะไม่มี damage ผมนะ
เฮ้ย
เราจะไม่พูดอะไรกับนายแล้วนะ
เฮ้ย
เราจะไม่มีการยุติอะไรแล้วนะ
โอ้โห โอ้โหไม่เคยดูไฟเกม Free Fire อะไรที่เดือดขนาดนี้มาก่อนสวย ตายโอ้ยโอ้ย ปื้มน้อง เอ้ยปื้มน้อง เฮ้ยปื้มน้องมึงอยู่ข้างบนนะเว้ย เฮ้ย เฮ้ยปื้ม เฮ้ยนนท์สวยเพื่อนนนท์ดีดีดีเลยนนท์ ไหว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 นนท์สวยเพื่อนนนท์ สวยนนท์อยู่ข้างบนได้เปรียบสวยเพื่อน สวยเพื่อน เฮ้ย เกมดูเดือดจริงๆครับเกมดูเดือดจริงๆนนท์ไหวอีก2เกมเราเอา win แรกมาให้ได้ก่อนไอ้เปิ้มสู้ไหมสู้ เฮ้ยเปิ้มใจเย็นน้อง
มีคนจะคลอดลูกด้วยเพื่อน
ปาดภาพมาดูที่เกมนะครับจังหวะนี้นนท์ฉีกขวามาแล้วปื้มออกมาทางซ้ายแล้วเจอนนท์อย่างนี้แล้วแวะทักทายกันด้วยเอา
ผมเปิดกดใจ skill ครับ
เอาแล้วเพื่อนปื้มเอา skill มาได้เหรอเพื่อน
ไม่แต่ไม่ได้กดไงไม่ได้กด
ผมกดผิดครับ
ไม่เพื่อนแต่ skill ติดตัวมันกดให้อ่ะเลยเพื่อนไอ้
นี่อ่ะโดน
skill ติดตัวมันจะกดให้อัตโนมัติเลย
ถ้าแพ้ปื้ม
มัน
ก็กะโหลกอ่ะ ตอนนี้นนท์โอ้ย ปื้มแดงปื้มแดงนนท์ดันแล้วจังหวะนี้นนท์ดันแล้วเป็นเกมของนนท์นะครับผมที่เดินดันและมองซ้ายมองขวาเห็นช่องเห็นช่อง มองเลย ปื้มน้องหัวโพปื้ม คุณผู้ชมทางบ้านว่าจะเป็นเกมของใครนะครับที่จะได้ชิงหมัดกระต่ายไปในวันนี้กับเพชรเอ้ยไม่น่าพูดเลยไม่ใช่เพชรนะครับหมัดกระต่ายอย่างเดียวนะครับ และดึงหัว
ถ้าพี่ยอมเดี๋ยวผมจะแบ่งเพชรให้พี่นะพี่ลั่น
ลั่นไหนครับปื้มนะครับ
อ๋อไม่ใช่ลั่นครับปื้มครับ
และเกมนี้จะเป็นของใครนะครับที่จะไปชิงเกมต่อไปนะครับที่ได้สกอร์มาก่อน
ไอ้พี่ผมเล่นหลุดผมเล่นหลุดนนยิงนนยิงไอ้พี่ผมเล่นหลุดผมเล่นหลุดไอ้เน่นหลุดนนยิงนนยิงเน่นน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 นไอ้ขามันขาเฮ้ยไอ้เกมมันขาสวยนน
ไปเพื่อน1-0แล้วนะ
1-0แล้วครับ
พี่ปื้มเดี๋ยวผมให้50
50นะน้องโอเคน้อง75แล้ว75
ได้
โอเคครับเกมที่2จะเริ่มนะตอนนี้
ตัวใหญ่วันดี
นับ 3 2 1กูไม่ให้มึงเล่นแล้วนะ ไม่ต้องร้องเดี๋ยวกูตีทำได้เพิ่ม
จ้าเยสนั้น
ตอนนี้เริ่มเกมที่2นะครับซึ่งสกอร์ 0-0 เป็นฝ่ายคุณนนท์นะครับที่นำสกอร์ไปเมื่อกี้แล้ว
เขาจะเป็น
1-0 นะครับคุณนนท์ต้องชิงเกมนี้มาได้แล้วคุณปื้มเปิดไป18 damage แดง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 หรือเปล่าและนนท์ปาดมาปื้มปาดมา โหยดูเหมือนว่าคุณปื้มจะมี energy เพิ่มขึ้นนะครับและปาดขวามา เดี๋ยวอีกหน่อยกูจะลงมายิงเองแล้วไอสัตว์ยิงหัวพ่อมึงไงปื้มเล่นดีๆดิ เด็กเคี้ยนี่โยกซ้ายมาแล้วนนท์เจอนนท์มาอย่างนี้ยังไงต่อแล้วบอกขวามา โอ้ยไอ้ปื้มไอ้เหี้ยมึงปืนมึงเป็นมีปัญหาปะวะไอ้สัตว์ โอ้โหย ปื้มใจเย็นน้องโอ้โห
ไอ้พี่ผมหลุด โอเคหลุดได้ไงอ่ะ ไอ้พี่ผมแพ้
เหลืออีก5เกมที่คุณนนท์จะชนะและได้หมัดกระต่ายไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นคุณปื้มที่จะตีสกอร์กลับมาชนะคุณนนท์ได้ว่าน่าจะดูเดือดน่าดูแต่คุณปื้มออกมาทางซ้ายแบบนี้มองขวาแล้วเจอคุณนนท์แล้วปาดหรือเปล่า ปื้มใจเย็นน้อง ปื้มใจเย็น
อะไรอ่ะอุ้ยโทรศัพท์รวนเฉยเลย
ปื้มหมัดกระต่ายกู
ขอพี่
ตั้งกินข้าวพี่
ไปกดดันผมทำไมอ่ะ
ไม่ได้กดดันไม่ได้กดดันแต่แบบนี้คุณปื้มโดนหัวไปและเลือดอยู่24คุณนนท์ทำยังไงครับคุณนนท์ทำยังไงและยืนรอแบบนี้เหมือนเห็นหัวหรือเปล่าปื้มหัวพ่อเนาะ และปื้มไม่มีหมวกแล้วครับจังหวะนี้ไม่มีหมวกไม่มีโล่เลยจังหวะนี้คุณนนท์ เป็นคนได้เปรียบแล้วและปาดมาปื้มโอ้ยคุณนนท์สะดุ้งไปนิดหน่อยโอ้ยหากันไม่เจอนะครับคุณปื้มอยู่ไหนหรือเปล่าปื้มอยู่ข้างล่างครับคุณนนท์เหมือนเห็นนะเหมือนเห็นนะ โอ้ยปื้มลง นนท์มีซีดนะครับมีซีดนิดหน่อย และออกมาเจอปื้มเลยหมอกเริ่มบีบขึ้นมาแล้วโอ้โหแล้วนนท์ใช้ Desert วัดเลยวัดไปเลยหรือเปล่า
หมัดกระต่าย990นะครับ
ครับ
ถ้าคุณสัญญาแล้วคุณก็ต้องทำให้ได้นะครับ
นนท์ถ้าไม่บอกเป็นนนท์นะผมเปิดพาเนลไปแล้วนะ
เฮ้ยอะไรของมึงไอ้ปื้มมึงออกไปไหมกูไม่ชวนมึงมาเล่นแล้วนะดีๆดิมึงทำดีๆดิไม่งั้นกูยิงเองไอ้สัตว์ กูแค้นไอ้เหี้ย
ผมขอโทษผมจะไม่ทำอีกแล้วพี่
กูจะตีมึงสาวไอ้เบื่อตัว ไอ้เหี้ยตังแดกข้าวกู
รอบนี้พี่ปื้มยิงผมนะ โชดจะได้ไม่ตี เฮ้ยเน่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 เฮ้ย
เฮ้ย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 นนเป็นไรหรอ
เน่ เน่หาย
เฮ้ยเฮ้ยนนเป็นอย่างนี้ได้ไงอ่ะอ้าวทำไมนนตายอ่ะ โอ้พระสงฆ์
สกอร์อยู่ที่4-1ใครจะได้หมัดกระต่ายไปไม่ต้องเดาเลยครับกูน่าจะรู้แล้วไอ้ปื้มทีหลังพี่ไม่ชวนเองมาเล่นแล้วนะถ้าเองเล่นกากขนาดนี้มันเชิงเองไม่ได้อะเชิงเองมันไม่ได้สูสีอะคือมันคนละเลเวลกันเลยเว้ย
ไม่เพื่อน
ไปเพื่อน
บางทีพี่ปื้มเขาอาจจะไม่ถนัดยิงหัวเหมือนเรา
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวมันเป็นพื้นฐานอยู่แล้วการยิงหัวเพื่อน ดูดิปาดไปทางซ้ายยังไม่ได้เรื่องเลยอะ ปื้มน้องปั๊มยาไอ้ควายโอ้ย
เฮ้ยพี่ครับพี่เต็มครับผมตายอีกแล้ว
ตอนนี้คุณนนท์เหลืออีก2เกมนะครับที่จะเป็น winner นะครับสำหรับค่ำคืนนี้
ร้อยป่ะนอนร้อยได้ป่ะ
ได้
ร้อยหรือ75ร้อยร้อยร้อยไป
และปาดมาแล้วเจอคุณปื้มคุณปื้มออกโยกทางขวานนท์ออกมาทางซ้ายแล้วเจอกันหรือเปล่าบอเช บอเช
เฮ้ยเพื่อนใครตกก้มไปดูใครก่อนเพื่อนใครตกใครตก
มีอะไรวะมีอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรอ่ะเฮ้ย
ใคร
เฮ้ย
ตก
มีอะไรเอ้า
เนี่ย
พี่เต็มผมตาย
มึงไม่ต้องร้องไอ้สัตว์
ไม่เพื่อนไปขู่พี่เปิ้มแบบนั้นเดี๋ยวเยี่ยวไหลนะเพื่อน
เยี่ยวไหลดูให้มันแดกเยี่ยวด้วยนนท์
เพื่อน
พี่ติ๊ม ผมกลัว
เฮ้ยพี่เปิ้มปลาหมอข้างดำปลาหมอข้างดำ
เฮ้ยไหนวะ
ไอ้ป้ามไอ้ป้าม
เฮ้ยไหนวะไหนเอ้า
มึงฝึกเล่นกับพ่อมึงนะไอ้ควายเล่นอย่างกะโหลกเลยไอ้เหี้ย
เราร้อยนะ
เพื่อนช่วยออกไปคุยกันส่วนตัวไหมไป
ร้อยหนึ่งกูไอ้โดนวิ่งกู
ร้อยหนึ่งพ่อมึงไปกันเต็น
ฮัลโหลเพื่อนเลขเดิมนะเพื่อน
เท่าไหร่อะเพื่อน
990อย่าโอน9 บาทหรือ90 บาท
จบที่ 990เลยใช่ไหมนนท์ไม่มีขอเพิ่มใช่ไหม
ถ้าโอนแบบนั้น ไม่มีเราสามารถรู้ได้แล้วอย่านะอย่าวางนะโอนมายัง
กำลัง
เพื่อนขอบคุณนะ
ลองใจมันเลย
ฮัลโหลเพื่อนวางทำไม
ฮัลโหล กดผิด
ห้ามเลยถ้าเพื่อนทำอีกนะเพื่อนจะพบกับชะตากรรม
เอา โอ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยพี่สัตว์เอ้ย
ฮัลโหลเพื่อนมันตัดสายเพื่อนมันตัดสาย
ซื้อหมัดกระต่าย
เพื่อนเราว่าเราไปซื้อรหัส Free Fire ดีกว่าบ๊ายบาย
ไม่ โอ้นนท์
ฮัลโหล
เติมเพชรตอนนี้
เราจะนอนแล้วบ๊ายบาย
เพื่อนขอโทษทีเกมนี้กูไม่ทัน จริงๆแล้วหมัดกระต่ายมันเท่าไหร่เพื่อนหมัดกระต่ายแค่500เองเหรอโอ้ย ไอ้เหี้ย
ตากู100อ่ะ
ไอ้ป้าม
พี่แต่บอกค่ะตา
ไอ้ป้ามมันเอาตังกูไป990
เราจบแล้วไหมพี่แต่
โอ้ยไอ้เหี้ย
พี่แต่
มันบอกหมัดกระต่ายมัน990
กูจะแจ้งอายัดบัญชีไอ้นนท์ไอ้ นนท์กูเนี่ย
ปื้มน้องเองเป็นอะไรเนี่ยเองจะเอาตังค์เท่าไหร่เนี่ย
200
เองไปขอไอ้นนท์ได้ไหมอ่ะ
ผมขอพี่ได้ไหมอะไปบ้านพ่อกับแม่ผมเขาอยากได้ตังค์เขาต้องการไปกินข้าวถ้าเขาไม่ได้กินข้าวนะเขาต้องเสียใจมากแน่ๆ
พี่รู้แต่ถ้าพี่ให้เองไปอีก200มันเป็น1,190เข้ากับ1,200พี่ไม่มีตังค์แล้วนะเว้ยปื้ม
พี่รู้ไหมความจนอะมันน่ากลัวด้วยพี่เคยพูดกับผมไว้แล้วมันก็น่ากลัวจริงๆอะพี่ลองคิดดูดิ
เลขมา
ครับพี่
แต่เอาไปกินข้าวนะเว้ยมึงอย่าเอาไปเติมเกมเหมือนไอ้นนท์นะ
ครับพี่
พี่โอแล้ว
โอ้ยครบแล้วค่ะมันกระต่ายกู bye bye ไอ้ควาย
โว้ยพวกเรานี่มันหัวหมอจริงๆนะครับพี่ปื้ม
ใครบอกเพลงนี้ไม่โยกขอโทษทีว่าโชดไม่แคร์พวกมึงอยากจะพูดอะไรก็พูดกันไปเพราะโชดไม่แคร์เพลงนี้มันมีอีโก้แต่ที่แน่ๆโชดไม่แคร์มันถึงเวลาทำเงินยืนยันคำเดิมว่ากูไม่แคร์